โอเคทุกคนวันนี้วันที่ 6 แล้วนะครับ เป็นวันที่ดีฝนยังไม่ตก สักเม็ด แต่ก็ฟ้าก็ครึ้ม เห็นนั่นไหม ฟ้ามันครึ้มใช้ได้เลย แต่ข้างบนหัวผมมันยังสว่างอยู่ ผมจะเริ่มเดินรอบแรกเลยแล้วกัน โอเค let's go รอบแรกแล้วครับ รอบที่สอง อุ้ย วันนี้เหนื่อยเร็วนะเนี่ย รอบที่เท่าไหร่วะรอบที่สองหรือเปล่าหรือรอบที่สามวะนั่นแหละ รอบที่สี่ครับ โอเคทุกคน เห็นท้องฟ้า มันมืดแล้วครับ โอเค เห็นตรงนี้ปะ เห็นผมจะถึงปะ จะถึงจุด checkpoint ผมแล้ว โอเครอบที่5กลับฝนตกแล้วอ่ะ แยก ฟ้ามืดตึ๊บเลยเห็นปะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านโอ้ยฝนตกหนักแล้ว ไม่ได้แล้วจอเปียก เจอกันที่บ้านครับ โอเคถึงห้องแล้ว เปียกหมดเลย ไม่เข้าใจเลยจริงๆ มันอาจจะได้ยินเสียงลมหน่อยนะครับโอเควันนี้ก็วันที่6แล้วนะครับผม เดินได้แค่5รอบจริงๆอ่ะผมอ่ะควรจะเดินเยอะกว่านี้เว้ย เดินครึ่งชั่วโมงอ่ะแต่ครึ่งชั่วโมงนี้ก็ถือว่าเหนื่อยนะเพราะว่าก่อนออกไปอ่ะผม ทั้งสควอตไป5เซตเซตละ20แล้วก็ดันกำแพงเซตละ20ก็พอๆกันแล้วก็วอร์มโน่นนี่นั่นก่อนออกไปเดินเรียกเหงื่อได้เร็วอยู่โอเคทุกคนวันนี้ก็วันที่6นะครับพรุ่งนี้ก็วันที่7เป็นวันสุดท้ายแล้วแล้วเราก็จะไปชั่งน้ำหนักกันในเช้าวันที่8นะครับผมโอเคแล้ววันที่8ก็เป็นวันที่จะสรุปต่างๆว่ามันความคืบหน้าเป็นยังไงนะจ๊ะโอเคไปเจอกันวันที่7เลยนะครับ